ทำไมมันต้องแนวนอนด้วยล่ะ อ้าวเหรอ ขึ้นแล้วเหรอ ได้ยินเสียงไหมอะ ฮัลโหลได้ยินเสียงไหมได้ยินไหม ได้ยินไหมครับฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินไหมได้ยินไหมไม่ได้ยินเหรอพี่ต้องกดเข้าไป ฮัลโหลได้ยินเสียงไหมโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใครเข้ามาสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับขอเซตอีกอันหนึ่งก่อน รอสักครู่นะครับ มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย พี่วาเสียงได้ยินไหมครับ โอเค
YouTube เหรอ YouTube ของพี่วาง
ตอนนี้ ผมกำลังไลฟ์สดนะครับทั้ง channel จากทาง YouTube Mitsu Station นะครับแล้วก็เพจ Facebook นะครับ Mitsu Station เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับใครที่เข้ามารอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาสักนิดนึง ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับถ้าไม่ได้ยินบอกได้นะ รออีกสักนิดนึงครับ YouTube มันก็ต้องเป็นแนวนอนอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่รอแล้วกันนะครับก็ถ้าใครเข้ามารับฟังก็ อ่า เดี๋ยวผมจะมีในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับมาอัปเดตแล้วก็ประชาสัมพันธ์ข่าวแจ้งให้ทราบกันนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เข้ามารับชมก็เดี๋ยวไว้ชมย้อนหลังนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับช่องทาง YouTube Channel นะครับอ่า Mitsu Station นะครับรวมไปถึงอ่าเพจ Facebook นะครับอ่า Mitsu Station เช่นเดียวกันนะครับก็ทักทายกันได้นะครับวันนี้ผมก็ อ่ามาทักทายเพื่อนๆนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมนะครับที่ทางโชว์รูมของเรานะครับมาจัดที่โลตัสสาขาบางปูนะครับสำหรับใครท่านใดนะครับที่อ่าอยู่แถวนี้นะครับก็สามารถเข้ามาทักทายพบเจอพวกเราได้นะครับวันนี้เรามากันสี่ชีวิตเลยนะครับมีในเรื่องของสเปครถยนต์นะครับมีตัวรถยนต์จริงๆมาให้ดูด้วยนะครับด้านหลังผมนี่ก็คือเป็นตัวเจ้า New Xpander นะครับโมเดล สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้เป็นรุ่น จี ที สีบรอนซ์เงินหล่อๆสวยๆนะครับเหมาะสำหรับครอบครัวนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งแล้วก็ด้านข้างของผมนะครับจะมีตัว Mitsubishi Triton นะครับตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับมีออปชั่นเพิ่มเติมมากมายนะฮะ ก็แวะเวียนนะครับแวะเข้ามาทักทายหาเราได้นะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้ๆกับตัวห้างสรรพสินค้านะครับโลตัสบางปูนะครับก็เรียนเชิญเลยอ่าตอนนี้เพจ Facebook เรามีคนเข้ามานะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอ่าตี นะครับน้องที สวัสดีสวัสดีไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับนอกจากเราจะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของกิจกรรมที่ทางโชว์รูมเรามาจัดที่ห้างโลตัสบางปูนะครับก็ผมมีอีกหนึ่งข่าวนะครับที่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของทางมิตซูบิชินะครับ อ่าจะเรียกว่าข่าวใหญ่ไหมเพราะว่า ก็ใหญ่นะเพราะว่ามันมีผลกระทบนะครับกับเรื่องของอ่าการขายนะครับงานขายของเรา นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวให้ทราบกันนะครับว่า อ่ามีข่าวอะไรนะครับ โอเค นะฮะก็อ่ะ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็เศรษฐกิจแบบนี้นะฮะข้าวของก็เรียง ต่อคิวที่จะขึ้นราคานะครับ กันทุกๆอย่างเลยนะครับ การดำรงชีวิตของเรานี่คือแบบ มีผลกระทบโดยตรงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก็ดีอาหงอาหารอะไรต่างๆ ทุกอย่างขึ้นหมดเลยนะครับ เงินเฟ้อก็โหสูง มากๆนะครับ ในรอบหลายๆปีนะฮะก็ ใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากนะครับ แล้วก็ไม่แพ้กันนะครับ Mitsubishi Motors เรานะครับ สิ่งที่ผมจะมาแจ้งข่าวในวันนี้นะครับ ก็ขอต่อคิวในการขึ้นราคาด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังจะออกรถในช่วง หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนเร็วๆนี้เนี่ย ก็รีบตัดสินใจนะครับ ถ้าคุณจองภายใน สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้เราจะสามารถ protect นะครับ ยืนราคาให้เป็นราคาเดิม แต่ถ้าหลังจาก หนึ่ง กรกฎาคมไปแล้ว ถ้าสำหรับใครที่จองเข้ามาใหม่ ต้องเป็นราคาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แจ้งในเรื่องของราคาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ที่ทาง Mitsubishi Motors เขาได้อัปเดตในเรื่องของราคาหลังจากวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมไปแล้วว่าราคารุ่นไหนบ้างที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับอัพราคาขึ้นไปนะฮะก็ มีหลักๆก็คือ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ มีตัว Mitsubishi Triton นะครับ แล้วก็ ตัว Pajero นะครับนะครับ ตัว Pajero Model สองพันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนตัว Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบสาม นะครับ มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันในเรื่องของราคา ก็ผมบอกคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Mitsubishi Triton นะครับ ก็ถ้าสำหรับรุ่นที่เป็น จี แอล เอส ตัวเริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือขับสี่เนี่ย ราคาจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในรุ่นของตัวตัวกลางนะครับ สเปคตัวกลางไม่ว่าจะเป็นตัว จี ที Manual หรือ Auto ก็ตามนะครับ รวมไปถึงตัว Athlete ขับสองด้วย อ่า จะขึ้นอีก สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาท ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ยังเยอะไม่พอครับ เพราะว่าในรุ่นของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นรุ่น จี ที Premium กับรุ่น Athlete ขับเคลื่อนสี่ล้อ สองรุ่นนี้บอกได้เลยว่าช็อกครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ จะเพิ่มขึ้นอีก สี่หมื่น บาทนะครับ โอ้โห เครียดครับ บอกได้เลยว่าเครียดนะฮะ ก็ แต่ถ้าท่านใดที่อย่างที่บอกไปตอนเมื่อสักครู่นะครับ ว่าถ้าถ้ากำลังที่จะออกรถในช่วงเร็วๆนี้สำหรับ Mitsubishi Triton นะครับ รวมไปถึง Pajero เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะบอกราคากันว่ามันขึ้นเท่าไหร่นะฮะ ก็ ยังมีเวลานะครับ ในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ วันนี้วันเสาร์แล้ว สัปดาห์หน้ายังพอมีเวลาก่อนวันที่ สามสิบ นะครับ เรายังจะยืนราคา ยังโปรเทคราคาของแต่งของแถม ให้ตามเดิมอยู่นะครับสำหรับใครที่จองเข้ามาก่อน ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่จองเข้ามา ต้องบอกตรงๆเลยครับว่าเสียดายครับ เสียดาย นะครับ สำหรับท่านใดที่มีคำถามสงสัยทำไมมันถึงขึ้นนะครับหรือมีคำถามเรื่องของรายละเอียดอื่นก็คอมเมนต์ถามผมได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางใน YouTube นะครับหรือจะเป็น เพจ Facebook นะครับสำหรับแฟนเพจที่เข้ามารับชมกันสามารถคอมเมนต์ตอบถามคำถามผมได้นะครับ เรายินดีตอบคำถามทุกคำถามเลยแล้วก็ ให้คำแนะนำนะครับให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะครับ โอเค
อันนี้หนูเอาลงหน้าเพจได้ไหม มันมองไม่เห็นหรอก แต่มันเห็นแค่ตรงนี้ไง
ไม่เป็นไรนะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะไม่ได้เข้ามาดูไลฟ์นี้ทันนะครับก็
ว่าราคาขึ้นมีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมทันที
เดี๋ยวมารับชมย้อนหลังไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบันทึกตัวโพสต์นี้นะฮะบันทึกโพสต์ไว้แล้วก็เข้ามาดูกันตอนหลังได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมทีหลัง นะครับแต่ว่าหลังจากที่ หลังหมดเดือนไปแล้วผมอาจจะลบนะครับอาจจะลบไปนะครับเพราะว่าไม่มีประโยชน์แล้วนะครับสิ่งที่เราจะมาประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวในวันนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้ๆที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาบางปูนะครับเรามีมาจัดกิจกรรมนะครับของโชว์รูมนะฮะมาจัดบูธที่โลตัสบางปูแห่งนี้นะครับมีรถมาโชว์สองคันเลยนะครับคันข้างๆผมนี้จะมีตัว Mitsubishi Triton ตัว Active ขับเคลื่อนสองล้อราคาตอนนี้อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน หลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมตอนแรกก็จะเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่น บาทเลยนะครับ โอ้นะครับเครียดเลยนะฮะส่วนข้างหลังผมนี่นะครับก็เป็นตัว Mitsubishi เอ่อ Xpander จี ที โมเดล สองพันยี่สิบสอง ตัวใหม่ล่าสุดสดๆใหม่ๆซิงๆเลยนะครับ
ฟ้ามีคีย์จองลงไปบ้างยัง หมดแล้วใช่ป่ะโอเค เพราะเมื่อวานหนูให้ให้วิดู
มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะ
คีย์จองก่อน
ไลฟ์กันสักอีกสักประมาณ สี่ห้า นาทีแล้วกันนะครับ
มันจะได้อีกสามเดือน อ๋อ ถ้าสมมติว่าแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มารับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าท่านใดที่ทำไมถึงต้องจองทำไมถึงต้องจองภายในเดือนนี้นะครับ
ภายในสามเดือน ต่อให้จองเดือนนี้ก็ตาม
เพราะว่าราคาหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้จะมีการปรับขึ้นในเรื่องของตัว Triton และตัว Pajero อ้อก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนี้เดี๋ยวผมอัปเดตตัวราคาของ Pajero ในรุ่นโมเดล สองพันยี่สิบสอง นะครับที่จะมีการปรับราคาใหม่หลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับสำหรับ Pajero ในรุ่น จี ที Plus นะครับถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่มีขายในขณะนี้นะครับเพราะตัว จี ที ธรรมดามันไม่ค่อยมีรถละนะครับ จี ที Plus นะครับถือว่าเป็นตัวเริ่มต้น ราคาจะเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่น บาทจากราคาเดิมจากราคาปกตินะครับ
ซื้อให้เนี่ยคู่เนี้ย
อืมจากราคาปกติจะเพิ่มขึ้นอีก
พันแปด
สองหมื่น บาทเลย แล้วก็สเปคถัดไปในส่วนของตัวจี
แปดลดราคาแล้วไม่เห็นเจ้านายใส่
ที Premium นะครับไม่ว่าจะเป็นขับสอง
เจ้านายใส่ เจ้านายใส่รุ่นนี้เลยเลยอยากเลยไปหาซื้อเออมีอยู่คู่เนี้ยเจ้านายใส่
ไม่ว่าจะเป็นขับสี่ นะครับและอีกรุ่นหนึ่งแถมไปเลย ตัว Pajero Elite Edition นะครับที่เป็นตัวขับสองราคาเดิมเขาอยู่ที่
รุ่นสบายใส่สบาย แล้วที่แปด
หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน
พันแปด
นะครับ สามสเปคนี้ราคาจะเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่น
สบายดี
ห้าพัน บาท นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทย้ำอีกทีนะ สองหมื่นห้าพันบาท
วันนั้นเห็นเจ้านายใส่กับกระโปรงไงก็เลยเออเห็นแล้วสวยไม่ได้เห็นไม่
ที่จะมีการปรับขึ้นหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ดังนั้นถ้าใครจองหลังจากนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ไอ้หมวกของเจ้านายเลยแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่ามาชอบเห็นของเก่งวันนั้นน่ะ
โอเค และรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายของ Pajero ก็คือตัว
ที่ยี่ห้อที่ตัวเองน่ะ
Elite Edition
นั่นน่ะแล้วเก่งก็ไปซื้อมาบอกว่าที่เนี่ย
ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
สวยๆอ่ะ
Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่าราคาจะปรับขึ้น สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาท ถ้าใคร
ตอนแรก
อยากได้ความคุ้มค่าราคาเดิมนะครับ
ตอนแรกเก่งเขาเห็นทรายใบงานไง
ต้องรีบตัดสินใจ คุณจะออกรถ
เรื่องบอกว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วงานนี้เสร็จแล้ว
ในเดือนหน้านะครับในเดือนเอ่อกรกฎาคมสิงหากันยาไม่เป็นไรครับเรา protect แคมเปญให้เรา
ได้และน่าจะได้ และ
protect ในเรื่องของราคา
ยังลายแบบเนี้ยน่าจะได้แล้ว
ยืนราคาราคาเดิมให้นะครับ ไม่ต้องเสียใจแต่ถ้าใครที่จองหลังจากเดือนมิถุนา
ไม่ได้หรอกลายไม่ไม่สวยหนูลองแล้วมันไม่สวย
แต่พี่ว่าลายที่มัน
ไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปแล้ว ต้องขอแสดงความเสียใจจริงๆนะครับว่าราคาเราไม่สามารถที่จะยืนให้คุณได้
ที่ว่าที่เขา ที่ร้านทองที่คนเยอะๆอ่ะ ที่ประมาณชั้นสองอ่ะ
นะครับ ส่วนหากใครที่ไม่ว่าจะเป็นไทรทันหรือปาเจโร่นะครับที่ ที่จองมาก่อนหน้านี้กับผมแล้วนะครับ อันนั้นไม่ต้องห่วงครับ ผมยังจัดตัวแคมเปญเดิมราคาเดิมนะครับ ดอกเบี้ยเดิมให้กับคุณลูกค้าอยู่นะครับ อ้อและอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องของราคาที่มีการปรับขึ้นเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ด้วยที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ ว่าตัวเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะของจ่อราคาขึ้นกันทุกทุกอย่างเลยนะครับ ในเรื่องของการดำรงชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอาหารการกินทุกอย่างนะครับ ก็ปรับราคาขึ้นกันทุกอย่างเลยนะครับ แน่นอนนะครับแบงก์ชาติเร็วๆนี้แบงก์ชาติจะมีการปรับดอกเบี้ยให้สูงขึ้นนะครับ ด้วยภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ ก็ ก็ดอกเบี้ยเท่าที่ผมทราบนะครับ อย่างน้อยจะมีการปรับขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ หรือ ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเอง นะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ถึงประมาณ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้า โดยประมาณนะครับ โดยประมาณรอทาง Finance นะครับ รอทางธนาคารแจ้ง มีเอกสารมี paper มาให้ทางโชว์รูมหรือทาง dealer อีกทีหนึ่งผมคาดว่าเดือนหน้านะครับ น่าจะ น่าจะมีอะไรอัปเดตในเรื่องของดอกเบี้ยมามาให้เราทราบแล้วนะครับ แต่ว่ามาแน่ๆครับ ไม่ช้าก็เร็วนะครับ ผมว่าเร็วด้วยฮะ เดือนหน้าผมว่าน่าจะมาแล้วนะฮะ ก็ท่านใดที่ ที่สมมุติว่าจองแล้วนะครับ สมมุติผมพูดถึงเคสที่อ่ะรู้แล้วว่าราคาเราจะมีการปรับขึ้นนะครับ ในส่วนของ Pajero และไททันนะครับ รู้แล้วว่าราคาจะปรับขึ้น แต่ว่าจองไว้ก่อนนะครับ เพื่อล็อกราคาอย่างที่ผมแจ้งเอาไว้ แต่ในเรื่องดอกเบี้ยผมล็อกสาสามารถล็อกตัวดอกเบี้ยให้ได้ไหมต้องเรียนตรงๆว่าดอกเบี้ยต้องอิงไปตามณวันที่ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับ
สอบถามได้นะคะ
สมมติลูกค้าจัดพร้อมจองแล้วพร้อมจัดไฟแนนซ์เลยในเดือนนี้อ่ะอันนี้ผมยังให้ดอกเบี้ยเดิม แต่หากเดือนหน้านะครับ หลังจากเดือนหน้าไปแล้ว ไม่ใช่หลังจากเดือนหน้า หลังจากที่ทางไฟแนนซ์เขามีการ อ่าอัปเดตในเรื่องของดอกเบี้ยตารางดอกเบี้ยใหม่มาให้ และถ้าเราไปจัดตอนนั้นก็ต้องเป็นดอกเบี้ยณวันนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับว่าเขาจะแจ้งตั้งแต่ต้นเดือนเลยไหมหรือว่า หรือว่ายังจะยืนให้อีกเดือนหนึ่งนะครับ ครับผมไลฟ์สองกล้องไปพร้อมกันนะครับ อาจจะ ก้มหน้าเงยหน้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคคนน่าจะไม่มีเข้ามาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมขอสรุปรวมในการไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ก็ สิ่งที่ผมจะมาแจ้งในวันนี้นะครับ ก็คือราคา รถยนต์ Mitsubishi Triton และ Pajero Sport นะครับ หลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้จะมีการปรับราคาขึ้นนะครับ รายละเอียดสามารถไปย้อนดูคลิปที่ผมที่ผมพูดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจะยังไม่ลบโพสต์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจทาง Facebook นะครับ หรือจะเป็นทางอ่า channel จากทาง YouTube Mitsu Station ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ผมยังไม่ลบคลิปนะครับ ก็สามารถไปย้อนดูได้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีการอัพการปรับเรื่องของราคาขึ้นเนี่ยเท่าไหร่นะครับ มากน้อยแล้วแต่รุ่นนะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สองหมื่นห้า สามหมื่น และ สี่หมื่น นะครับ ก็ถ้าใครที่ไม่อยากซื้อในราคาใหม่ และมีแผนที่จะออกรถในเร็วๆนี้ คุณต้องรีบจองครับนะครับ คุณต้องรีบตัดสินใจจอง Booking เอาไว้ก่อนภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เพราะเราจะสามารถยืนราคาให้คุณได้อีก สาม เดือน แต่เพียงแค่คุณต้องจองภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นจริงๆนะครับ หลังจากนี้ต่อให้เลยไปหนึ่งวันแล้ว ผมไม่สามารถที่จะ protect และยืนราคาให้เป็นราคาเก่าได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อืมนะครับ แต่ในส่วนของแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ เราก็ถ้าจองไว้แล้วเราก็ protect ให้ แต่ถ้าหลังจากเดือนหน้ามีการปรับเปลี่ยน margin งบการขายที่มีอาจจะปรับลดน้อยลง ก็ต้องเรียนตามตรงว่าต้องเป็นไปณวันนั้นๆนะครับ โอเค สิ่งที่มาแจ้งก็จะมีประมาณนี้ครับ ว่าในเรื่องของราคาของ Mitsubishi Pajero และและ Triton เนี่ยจะมีการปรับขึ้น ผมยังไม่ทราบนะครับว่าทาง Mitsubishi Motor เนี่ยมีการประชาสัมพันธ์หรือว่ามีการอัปเดตแจ้งข่าวสารให้กับคุณลูกค้าได้ทราบแบบอย่างเป็นทางการหรือยัง แต่วันนี้เรารู้ก่อนนะครับ และเราก็ไม่รอช้านะครับ รีบแจ้งให้กับคุณลูกค้าทุกท่าน เพื่อนๆทุกท่านที่กำลังที่จะมีแผนออกรถในเร็วๆนี้นะครับ ได้ทราบกันนะครับว่าสถานการณ์ของ Mitsubishi Motor ตอนนี้ หลังจากเดือนหน้าไปแล้วจะมีอะไรปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ ราคาปรับขึ้นนะครับ แต่ว่าออปชันยังคงเดิม อาจจะมีบางรายการที่อาจจะต้องถูกถอดออก บางฟีเจอร์ บางออป บางฟีเจอร์ บางออปชันเนี่ยอาจจะมีการตัดออก แต่อันนี้ยังไม่รอ ยังไม่ confirm รอ confirm อีกทีนึง แต่ราคา confirm แน่ๆครับ มีการปรับขึ้นแน่นอนนะครับ ก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีรายละเอียดใหม่ๆ เราจะมาอัปเดตข่าวสารมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบ มาให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกนะครับ ก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ สงสัยอะไรยังไง ก็สามารถฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับ Mitsu Station หรือจะเป็นแฟนเพจนะครับ เพจ Facebook Mitsu Station เช่นเดียวกัน สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ใต้ล่างโพสต์นี้ เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูนะครับ แล้วก็เข้ามาตอบคำถามทุกท่านเลยนะครับ ยินดีบริการทุกท่านด้วยความจริงใจนะครับ เราเป็น เขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาการขายเป็นเซลล์ที่ที่ตรงไปตรงมานะครับดังนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงเลยฮะมีอะไรมีปัญหาอะไรสอบถามปรึกษาได้ตลอดนะยินดีบริการนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับก็ เกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับอ่าสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับถ้าไม่รู้ว่าผมไลฟ์อะไรนะครับพูดในเรื่องของอะไรก็สามารถไปรับชมย้อนหลังได้นะครับอ่ามีคลิปอ่าในพูดรายละเอียดไปหมดแล้วนะครับก็สามารถไปชมย้อนหลังได้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็น YouTube จะเป็น Facebook นะครับ Mitsu Station ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอนะครับมา ประชาสัมพันธ์มาแจ้งข่าววันนี้ก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามรบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับแจ้งให้เพื่อนทราบได้เผื่อเพื่อน จะออกมิตซูเร็วๆนี้นะครับจะซื้อกับผมหรือไม่ซื้อกับผมไม่เป็นไรแต่แน่นอนครับมิตซู เอ่อมิตซูมอเตอร์ทั่วประเทศเลยครับราคาปรับขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับ
นามบัตรเราเหลือบ้างไหม ลูกค้า
หลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
รอ ฮอนด้าไม่ได้
โอเคเพียงเท่านี้ครับไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวขอตัวไป พูดคุยกับลูกค้าก่อนนะครับมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะใครอยู่แถวๆนี้อย่าลืมนะครับแวะมาหาเราได้เราอยู่ถึงเดือนหน้าเลยนะครับแวะมาหาเราได้ทุกวันเลยนะครับแต่วันนี้ตัวผมประจำเวรที่นี่โลตัสสาขาบางปูสามารถเข้ามาได้นะครับเราอยู่ถึงประมาณ
ศูนย์สามเก้า
ทุ่มครึ่งสองทุ่มโดยประมาณนะครับก็เข้ามา ทักทายเข้ามาพูดคุยรับชมโปรโมชั่นกันได้เรามีเซลล์เรามีที่ปรึกษาการขาย ที่ให้ความรู้ในเรื่องของสเปคแล้วก็ในเรื่องของแคมเปญการขายโปรโมชั่นการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับยินดีบริการทุกท่านเลย ลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ